aglaonema ต้นแสงเงินแสงทอง มีความหมายงดงามสว่างไสวดุจดั่งแสงจากทอง มีความเชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองเป็นตัวแทนของโชคลาภบุญวาสนา ปลูกไว้จะช่วยเสริมให้มีลาภยศเงินทอง ทำมาค้าขายกิจการเจริญรุ่งเรือง หรือเป็นสิริมงคลคอยเสริมดวงชะตาให้แก่ชีวิต
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาปลูกต้นแสงเงินแสงทอง ให้เป็นฟอร์มกอ ภายใน สิบ นาทีนะคะ เพื่อความรวดเร็วให้เข้ากับเหตุการณ์สมัยปัจจุบันนะคะ ซึ่งผู้คนมักไม่ชอบการรอคอยนะคะ จากหนึ่งต้น หากต้องรอให้แตกกอ แตกหน่อโดยธรรมชาติ ก็ต้องใช้เวลานานค่ะ เราก็ใช้ทางลัดนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มีวิธีการหลายๆวิธีซึ่งทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ วัสดุปลูกในวันนี้ ใช้มะพร้าวสับ ใบก้ามปูผุ มูลไส้เดือนนิดหน่อยค่ะ นี่คือมะพร้าวสับนะคะ และต้นพันธุ์aglaonemaแสงเงินแสงทองค่ะ พร้อมกับกระถางปากบานแบบอ่างบัวนะคะ แต่มีช่องระบายน้ำตรงที่ก้นกระถางค่ะใส่ส่วนผสมดินปลูกลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนำมะพร้าวสับวางไปรอบๆขอบกระถางค่ะ เพื่อช่วยพยุงลำต้น และดันลำต้นไว้ไม่ให้ล้มนะคะ ตรงขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วจัดแต่งลำต้นไปด้วยพอจัดลำต้นเข้าที่แล้ว โรยปุ๋ยละลายช้าไปรอบๆโคนต้นทุกๆต้นนะคะ เพื่อให้ต้นaglaonemaแสงเงินแสงทอง ได้เจริญเต็มที่ค่ะ ปุ๋ยละลายช้า สองถึงสาม เดือนจึงจะใส่ให้หนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นนำกาบมะพร้าวสับมาโรยปิดไว้ด้านบนของกระถางค่ะ กาบมะพร้าวสับจะช่วยให้ความชื้นในกระถางไม่ระเหยเร็วเกินไป ดินที่อยู่ในกระถางหรือวัสดุปลูกที่อยู่ในกระถางก็จะได้มีความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นโดยไม่มีน้ำขังนะคะ นำไปวางไว้ที่ร่มรำไรค่ะ aglaonema เป็นไม้ชอบแดดน้อยนะคะ ที่ร่มรำไร ที่สวนยาย่า พื้นที่น้อยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่า วางต้นไม้ มากมายในพื้นที่นิดเดียวนะคะ ก็พยายามใช้พื้นที่เท่าที่เรามีค่ะ ปลูกไม้ที่เราชอบทุกชนิดที่เราชอบ จัดระเบียบต้นไม้เพื่อให้วางต้นไม้ได้ค่ะ ให้มีอากาศถ่ายเท รดน้ำไปเยอะๆเลยในครั้งแรกนะคะ เพราะมะพร้าวสับก็จะซึมซับน้ำไว้ค่ะ ทำให้aglaonema ฟื้นตัวและเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ อีกหลายเดือนต่อมาเขาก็จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้ ฟอร์มกอแบบนี้เป็นคนละชุดกับที่ทำเมื่อกี้นะคะ เป็นชุดพี่ซึ่งไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วค่ะ จึงปลูกaglaonemaแสงเงินแสงทอง ชุดใหม่ไว้ทดแทนอีกสองกระถางค่ะ aglaonemaเป็นไม้ร่มรำไรค่ะ คือชอบแดดร่มรำไร เมื่อเราพรางซาเลนไว้เขาก็จะเติบโตได้ดีนะคะ มีใบที่สวยงาม ลำต้นก็แตกกอแตกหน่อได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ หากเราไม่พรางซาเลนและเราไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาก็จะเติบโตเหมือนกันนะคะ แต่ใบและดอกของต้นไม้ใหญ่ ก็จะร่วงลงมา ร่วงใส่ใบของaglaonemaนะคะ หากร่วงทับถมอยู่หลายวัน โดยเราไม่ไปล้างออก ก็จะทำให้ใบของaglaonemaเน่าได้ค่ะ การปลูกต้นaglaonemaหรือต้นแสงเงินแสงทอง ซึ่งมีกิ่งและก้านมีสีขาวอมแดงหรือสีชมพูแดงค่ะ เป็นฟอร์มกอก็มีอีกหลายวิธีนะคะ วิธีที่ยาย่านำเสนอก็เป็นวิธีหนึ่งเท่านั้นนะคะ เมื่อปลูกไประยะหนึ่งเขาก็จะแตกกอมาเต็มกระถางแบบนี้นะคะ aglaonemaแสงเงินแสงทอง มีก้านเป็นสีชมพูสวยงามค่ะ เป็นไม้มงคลที่สามารถนำไปวางไว้ในบ้าน หรือนำไปวางไว้ตามส่วนต่างๆของบ้านได้ สามารถปลูกได้กับดินทั่วไปที่ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีนะคะ หรือเราเรียกว่าดินร่วนที่มีความโปร่งค่ะ ชอบน้ำและความชื้นปานกลาง ชอบแสงแดดรำไร วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย